อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสวัสดีครับ อยู่กับผมโกแจ็ค วันนี้จะกล่าวถึงประวัติและปฏิปทาของ หลวงปู่เฮี้ยง ปุณณจฺฉนโท วัดอรัญญิกาวาส วัดป่า ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี พระวรพจน์ปัญญาจารย์หรือหลวงปู่เฮี้ยง ปุณณจฺฉนโท อดีตเจ้าอาวาสวัดอรัญญิกาวาส ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเมืองชล ผู้ได้รับสืบทอดตำราการสร้างพระปิดตาทั้งเนื้อผงและเนื้อผงคุกรัก จากพระเกจิอาจารย์ดังหลายรูปของเมืองชลบุรี หลวงปู่เฮี้ยงมีนามเดิมว่ากิมเฮี้ยงนาคไพบูลย์ ต่อมาเป็นกรุณเยาวทนิต เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตรงกับวันพฤหัสบดี แรมสองค่ำ เดือนยี่ ปีจอ ในแผ่นดินรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ณ ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี โยมบิดาชื่อเล่งเส่ง เป็นคนเชื้อสายจีน โยมมารดาชื่อผัน มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมดเจ็ดคน ท่านเป็นบุตรคนที่สอง เมื่อเจริญวัยอายุได้ประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ โยมมารดาได้พาไปฝากเรียนหนังสือกับพระวินัยธรเสง เจ้าอาวาสวัดหนองไม้แดง หรือวัดลาดสโมสร ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ต่อมาเมื่อพระวินัยธรเสงได้มรณภาพลง จึงเลิกเรียนและกลับไปอยู่บ้านช่วยเหลือโยมบิดามารดา ประกอบอาชีพตามวิสัยที่พึงกระทำได้ ครั้นอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ซึ่งเป็นช่วงเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ท่านจึงได้ไปสมัครเป็นตำรวจภูธร และมาปลดประจำการ โดยเป็นเพียงกองหนุนชั้นที่หนึ่ง ขณะอายุได้ ยี่สิบสอง ปี เมื่อครั้งอายุได้ ยี่สิบสาม ปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ท่านได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุตามประเพณี ณ พัทธสีมาวัดอรัญญิกาวาส เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือน แปด ปีระกา เวลา สิบสี่ นาฬิกา โดยมีท่านเจ้าคุณ พระเขทัสสีชนละทีสมานคุณ วัดเขาบางทราย ตำบลบางทราย อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระวินัยธรเผ่าเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระประหลัดชื่นธรรมสาโร วัดอรัญญิกาวาสเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ปุณณฉันโท มีความหมายว่าผู้มีความพอใจอันเต็มเปี่ยม ภายหลังอุปสมบทแล้วท่านได้มาพำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดอรัญญิกาวาส จังหวัดชลบุรีจนกระทั่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสรูปที่สามของวัด ท่านมีอุปนิสัยสนใจด้านวิทยาคมได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของพระครูธรรมสารอภินันท์หลวงพ่อแดงวัดใหญ่อินทาราม ตำบลบางป่าสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ยอดพระเกจิอาจารย์ชาวเขมรเมืองพระตะบองที่มาพำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดใหญ่อินทาวาสเป็นเวลายาวนานถึงห้าสิบสามปี เป็นพระเถระที่ทรงวิทยาคุณในทางสมถะมีวาจาสิทธิ์เป็นที่เคารพยำเกรงของคณะศิษยานุศิษย์ และเป็นที่เล่าขานตลอดมาจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่เฮียง ปุณณฉันโท ได้พัฒนาทางด้านการศึกษาและถาวรวัตถุ เสนาสนะให้เจริญรุ่งเรือง นับได้ว่าวัดป่าหรือวัดอรัญญิกาวาสแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองด้วยอำนาจบารมีแห่งวัตถุมงคลพระเครื่องต่างๆที่ท่านได้สร้างสรรค์ ทุกรุ่นเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณเมตตามหานิยม เป็นที่ปรารถนาของเซียนพระเครื่อง ที่ต่างแสวงหาไว้ในครอบครอง ด้วยอำนาจความเข้มขลังที่เป็นอมตะแห่งผงเก่าของยอดพระเกจิอาจารย์ชาวบางปะสร้อยในอดีต อาทิหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน หลวงพ่อเจียมวัดกำแพง มีส่วนเสริมให้วัตถุมงคลของหลวงปู่เฮียงทุกรุ่นทุกพิมพ์ถูกเช่าบูชาไปจากตลาดพระเครื่องอย่างรวดเร็ว จนยากที่จะหามาไว้ในครอบครอง สำหรับวัดอรัญญิกาวาสวัดป่า มีการสร้างวัตถุมงคลมาตั้งแต่สมัยพระประหลัดธรรมสาร ชื่นธรรมสาโร อดีตเจ้าอาวาสรูปที่สอง โดยสร้างเหรียญรูปเหมือนของท่านเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นับเป็นเหรียญเก่าของชาวชลบุรีอีกเหรียญหนึ่ง การสร้างวัตถุมงคลของวัดอรัญญิกาวาสวัดป่า ที่นับได้ว่าโด่งดังมาก หลวงปู่เฮียงปุณณฉันโทได้ริเริ่มสร้างวัตถุมงคลครั้งแรกเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก โดยมีพระวรพจน์ปัญญาจารย์หลวงพ่อแฟ้มอภิระโต สมัยครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระใบดีกาแฟ้มอภิระโต เป็นผู้ดำเนินการสร้างทั้งสิ้น โดยใช้ผงต่างๆของหลวงพ่อแก้วและหลวงพ่อเจียม เป็นส่วนผสมและทำการปลุกเสกอธิษฐานจิต ด้านลำดับงานปกครองและสมณศักดิ์ของหลวงปู่เฮียงนั้น เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเจ้าอาวาสวัดอรัญญิกาวาสวัดป่า ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นสังฆารักษ์ฐานานุกรมของเจ้าคณะมณฑลปราจีนบุรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูวรพจน์ศรีราขันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เป็นเจ้าคณะแขวงบางละมุง และเป็นพระอุปัชฌาย์ในคณะธรรมยุต ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เป็นกรรมการตรวจประโยคนักธรรมชั้นตรีในสนามหลวง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นเจ้าคณะธรรมยุตผู้ช่วยอำเภอจังหวัดชลบุรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระวรพจน์ปัญญาจารย์ฝ่ายวิปัสสนาธุระ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นผู้รักษาการเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทรา และพ้นหน้าที่เมื่อเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เป็นผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดเขาบางทราย พระอารามหลวง จังหวัดชลบุรี พ้นหน้าที่นี้เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ให้การบรรพชาอุปสมบทแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธาและภาษาทะ ใคร่จะบรรพชาอุปสมบทในบวรพระพุทธศาสนามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม รวมทั้งมีส่วนร่วมสนับสนุนการศึกษาของพระภิกษุสามเณร คณะศรัทธาญาติโยมและชาวบ้านในชุมชน โดยการก่อสร้างโรงเรียนประชาบาลและโรงเรียนมัธยมต้นขึ้นภายในวัดอรัญญิกาวาส หลวงปู่เฮียงปุณณฉันโทได้มรณภาพลงอย่างสงบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ตรงกับวันจันทร์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเจ็ด ปีวอก เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที ณ โรงพยาบาลสมเด็จ ณ ศรีราชา จังหวัดชลบุรี สิริอายุรวมได้ เจ็ดสิบ ปี พรรษาที่ สี่สิบเจ็ด และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง แม้จะละสังขารจากไปนานร่วม สี่สิบ ปี แต่เกียรติคุณของหลวงปู่ยังคงเลื่องลือเป็นที่จดจำของบรรดาลูกศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปอย่างไม่เสื่อมคลาย สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ